お風呂上がりのフルーツ牛乳。これは素晴らしいな。ん？どうかしたのか、カムラット。モイラの顔に何かついてるか？
ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Blue Archive นะครับวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวเซตซีรีส์ออนเซ็นกันต่อนะครับเป็นคิวของน้องเชริโน่(ออนเซ็นน้องเนี่ยจะมีความสามารถนะครับหรือว่า skill เนี่ยยังไงนะครับหรือว่าน้องเนี่ยน่าเปิดหาหรือเปล่านะครับก็ไปดูกันเลยครับ มาดูกันที่พื้นฐานของน้องเชริโน่(ออนเซ็นกันก่อนเลยนะครับก็น้องเนี่ยจะเป็น Tactical Support ประเภทรถถังนะครับ ก็การโจมตีเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ก่อนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ พื้นที่ในเมืองเนี่ยจะเป็นระดับ S เลยนะครับ กลางแจ้งเนี่ยจะเป็นระดับ B นะครับ แล้วก็ในอาคารเนี่ยจะเป็นระดับ D นะครับ อุปกรณ์ที่น้องใส่เนี่ยก็จะใส่เป็นหมวกกิฟต์แล้วก็นาฬิกานะครับ ถัดมานะครับมาดูกันต่อที่ skill ของน้องเชริโน่(ออนเซ็นกันเลยดีกว่านะครับ ก็ อี เอ็กซ์ Skill นะครับจะใช้ค่าคอร์สหกเชริโน่นะครับจะขี่รถถังนะเป็นเวลา ห้าสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มค่าโจมตีนะครับให้กับรถถังด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆการตีปกติ สาม ครั้งเนี่ยจะทำ damage นะครับให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็บวกกับทำ damage ให้กับศัตรูในพื้นที่นะครับเป็นรูปพัดด้านหลังนะครับเหมือนของ อีโอรินะครับ แล้วก็รถถังเนี่ยสามารถอยู่ได้คันเดียวนะครับในการต่อสู้ ถัดมานะครับก็จะเป็น normal skill นะครับก็ทุกๆ สิบห้า วิเนี่ยจะทำ damage นะครับใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น passive skill นะครับที่จะเพิ่มค่าโจมตีนะครับให้กับตัวของน้องเชริโน่เองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็น sub skill นะครับที่เพิ่มค่า crit damage นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ถัดมานะครับมาดูกันที่อาวุธประจำตัวของน้องเชริโน่นะครับก็น้องเนี่ยจะถือเป็น handgun นะครับหรือว่าปืนพก ก็เมื่ออัพถึง สอง ดาวเนี่ยก็จะได้ค่าโจมตีเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่ออัพถึง สาม ดาวเนี่ยระดับพื้นที่ในเมืองนะครับก็จะเป็นระดับ เอส เอส นะครับ ก็ยิ่งอัพเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลให้ damage ของน้องเชริโน่เนี่ยมากขึ้นนะครับ ลำดับการอัพ skill ของน้องเชริโน่(ออนเซ็นนะครับก็จะแนะนำนะครับให้อัพที่ skill อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยจะอัพเป็น sub skill นะครับที่เพิ่มในส่วนของ crit damage นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็น passive skill นะครับที่เพิ่มค่าโจมตีนะครับให้กับน้องเชริโน่เองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็น normal skill นะครับที่ทำ damage ในทุกๆ สิบห้า วินะครับ อันนี้นะก็จะเป็นค่าความสัมพันธ์ของน้องเชริโน่(ออนเซ็นนะครับ มาดูกันต่อที่การใช้งานของน้องเชริโน่(ออนเซ็นนะครับ ก็ด้วยความที่เป็น ที เอส ประเภทรถถังนะครับ ก็จะไปได้แทบทุกที่เลยนะครับ ทั้งมอนหมู่แล้วก็มอนเดี่ยวนะครับ ส่วน raid boss ที่แนะนำให้เอาไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของฮิเรมัสนะครับ แล้วก็ตัวของไคเทนนะครับ ก็เชริโน่นะครับจะเป็นตัวทำ damage ที่ดีนะครับอีกหนึ่งตัวใน raid boss ส่วน พี วี พี เนี่ยก็ไม่แนะนำอย่างแรงเลยนะ เพราะว่าเรามีตัวของอิโรฮะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเชริโน่เนี่ยจะไปทับตำแหน่งกับน้องอิโรฮะนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เอาไปลงนะครับสำหรับเชริโน่(ออนเซ็นนะครับ สรุปเลยนะครับเกี่ยวกับน้องเชริโน่(ออนเซ็นนะครับ ก็น้องเนี่ยเป็นตัวทำ damage ที่เป็นสาย ที เอส ประเภทรถถัง แล้วก็น้องเนี่ยมีการเพิ่ม crit dam นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยเป็น passive skill นะครับที่เพิ่มค่าโจมตีนะครับให้กับตัวเองนะครับทำให้การอัพปืนเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยนะครับสำหรับตัวของเชริโน่นะครับ ส่วนข้อเสียของน้องนะครับ ด้วยความที่ค่าโจมตีของน้องเนี่ยต่ำที่สุดในบรรดารถถังทั้งสามตัวเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวของฮิฟูมิซัมเมอร์นะครับ แล้วก็ตัวของอิโรฮะนะครับ ตัวของเชริโน่(ออนเซ็นนะครับเป็นตัวที่ค่าโจมตีต่ำที่สุดนะครับทำให้ damage ที่ได้เนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับ ถึงจะมีตัวของ passive skill ที่เพิ่มค่าโจมตีนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่เรียกได้ว่าค่าโจมตีเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ ก็สำหรับตู้ออนเซ็นของน้องเชริโน่นะครับ ก็จะมาคู่กับจีนัสึนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้แค่จีนัสึเนี่ยก็ไปกดแค่จีนัสึนะครับ หรือว่าใครที่อวยน้องเชริโน่เนี่ยก็กดมาได้เลยนะครับ ก็น้องเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ารักมากๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับแก่การกดสำหรับคนที่เป็นสายสะสมตัวละครนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสาย meta นะครับ ก็จะแนะนำให้ข้ามตัวของเชริโน่(ออนเซ็นนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่าโจมตีค่อนข้างต่ำนะครับทำให้อาจจะไม่เหมาะในการจบ raid boss ไวๆนะครับ ก็แนะนำให้ข้ามไปเลยนะ ก็ตู้ของน้องเชริโน่เนี่ยจะให้อยู่ที่สองฮารุน่าจังนะครับ ก็ถือว่าเป็นตู้สำหรับคนที่อวยแล้วกันนะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะสำหรับการรีวิวน้องเชริโน่(ออนเซ็นครับ ก็ใครนะครับที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าสงสัยตรงไหนเนี่ยเกี่ยวกับน้องเชริโน่(ออนเซ็นครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วเจอกัน